สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณ มีหนังภาค สอง ที่น่าสนใจอีก สาม เรื่องมาพูดถึงกันครับ ก่อนหน้านี้ผมพูดถึง I Am Legend Edge of Tomorrow แล้วก็ Constantine ไปแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงหนังไอเดียชวนอึ้งคุกชนชั้น The Platform ภาค สอง ไซไฟไซเบอร์พังภายใต้อำนวยการสร้างของป๋าเจมส์คาเมรอน Alita Battle Angel และภาคต่อโจ๊กเกอร์ฉบับวาคีนฟินิกซ์ที่ได้เลดี้กาก้ามาเป็นฮาร์ลีควิน เริ่มกันที่ The Platform ก่อนครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าที่หลายคนเลือกดูหนังเพราะเคยได้ยินกิตติศัพท์ความแปลกของพล็อตหนังสัญชาติสเปนเรื่องนี้ ผมก็คนหนึ่งครับที่ว้าวกับพล็อตเรื่อง แต่ที่ตัดสินใจกระโดดเข้าไปดูก็เพราะความโหยหาหนังประเภทนี้ที่มีให้หาดูยากมาก The Platform เป็นไซไฟดิสโทเปีย thriller ที่เดินเรื่องได้นิ่งแต่ดูลุ้นระทึกมาก หนักด้วยเนื้อหาแต่ดันไม่น่าเบื่อ เรื่องราวของ The Platform เกิดขึ้นในโลกอนาคตอันบิดเบี้ยว ที่ได้มีการสร้างคุกแนวตั้งที่แต่ละห้องมีนักโทษสองคน โดยตรงกลางก็มีลิฟต์ลำเลียงอาหารจากข้างบนลงล่างให้คนที่อยู่บนสุดได้สวาปามก่อน ขณะที่คนด้านล่างก็จะได้กินเศษอาหารที่เหลือ ซึ่งมันลดน้อยลงเรื่อยๆตามจำนวนชั้นที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีกี่ชั้นกันแน่ ครับ นั่นคือพล็อตหนังคร่าวๆของภาคแรกครับ และคนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้ว ผมเชื่อเลยว่าหนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังที่ต้องฝังอยู่หนึ่งในสิบหนังที่คุณชอบแน่นอน เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงของ The Platform นี่คือมันได้ทิ้งเรื่องราวให้ตีความได้หลายแง่มุมมากเลยครับ ซ่อนนัยยะไว้หลากหลายทั้งนัยยะทางสังคม ชนชั้น นัยยะด้านศาสนา การเมือง รวมถึงการขุดสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ผ่านการกระทำและคำพูดที่คมกริบของแต่ละตัวละครครับ ครับ ถึง The Platform จะจบลงแบบค้างคา แต่ผมก็ไม่เคยคาดหวังให้มันมีภาคต่อ อาจมีหลายคนที่ชอบแบบผม คือชอบอะไรที่มันค้างคาไว้แบบปลายเปิด เพื่อให้เราได้กลับไปค้นหาคำตอบเอาเอง ผมคิดว่าการจบแบบนี้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ เพราะชีวิตและความคิดอ่านของมนุษย์คนดูหนังอย่างเราๆนั้น มีบทสรุปที่ตีความไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะมีตอนจบในแบบของตัวเองเสมอครับ ครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีภาค สอง แต่ก็ยังตื่นเต้นที่ได้รู้ว่า The Platform กำลังมีการสร้างภาคต่อออกมา ซึ่งเราก็จะได้ดูกันแน่นอนครับ เพราะการถ่ายทำก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือแค่ขั้นตอนการตัดต่อ ส่วนเนื้อเรื่องของภาค สอง ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาครับ มีแค่ภาพ สาม ภาพที่ Netflix ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นบรรยากาศคร่าวๆ พร้อมกับแนะนำตัวละครใหม่ สอง ตัวละคร ซึ่งสองคนนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้องกันครับ ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองน่าจะเป็นแบบพี่น้องกัน ที่น่าสนใจอีกอย่างคือสิ่งของที่ตัวละครแต่ละตัวสามารถเลือกได้แค่หนึ่งอย่างเข้ามาในคุกแนวดิ่งนี้ ที่เห็นตัวละครผู้ชายถืออยู่ก็ไฟแช็กครับ เล่นโชว์ให้เห็นกันชัดขนาดนี้ไออุปกรณ์ตัวนี้ต้องมีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องมากแน่ อยู่ที่ว่าเขาจะใช้มันทำอะไร ส่วนของผู้หญิงนี่ยังไม่เห็นเลยครับ ว่าเธอเลือกอะไรเข้ามาในคุกแนวดิ่งนี้ ไม่แน่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเธอและมันจะนำพาเธอเอาตัวรอดได้ก็คือตัวเธอเอง ครับ ในภาค สอง ผมไม่ได้คาดหวังพล็อตมหัศจรรย์ล้ำไอเดียอะไรมากมาย ที่อยากเห็นจริงๆ คือการเดินเรื่องที่เหนือชั้น จังหวะจะโคนในการเล่าที่ดีรวมถึงการซ่อนนัยยะที่คมคายให้เราได้กลับมาฉุกคิดเหมือนกับในหนังภาคแรกมากกว่าครับ อ้อ เบาใจได้อย่างหนึ่งครับ เพราะในภาค สอง นี้ก็ยังได้ผู้กำกับคนเดิมจากภาคแรกมาคุมบังเหียนความระทึกเช่นเดิมครับ The Platform ภาพยนตร์ที่สะท้อนความโหดเหี้ยมของระบบสังคมด้วยอาหารมาคอยดูกัน นี่คืออีกหนึ่งหนังภาคสองที่รอคอยเลยครับ
It's just a body. It's not bad or good.
Does it bother you that I'm not completely human? I'd do whatever I had to for you.
I'm with her.
Alita Battle Angel ไซไฟไซเบอร์พังที่ฉายภาคแรกไปในปี สองพันสิบเก้า ย้อนกลับไปตอนก่อนภาคแรกเข้าฉาย Alita Battle Angel นั้นถูกมองว่าเป็นหนังแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์แห่งปี เพราะมันถูกดัดแปลงจากมังงะไซเบอร์พังสุดคลาสสิกชื่อดัง รวมถึงยังเป็นงานที่ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกภาพยนตร์อย่างเจมส์คาเมรอนดูแลควบคุมงานสร้าง Alita Battle Angel จึงกลายเป็นอภิมหาโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆณขณะนั้นจนกระทั่งเข้าฉายหนังภายใต้การกำกับของโรเบิร์ต โรดริเกซเรื่องนี้กลับได้รับคำวิจารณ์และคะแนนในระดับกลางๆเท่านั้นกระแสภาคต่อในตอนนั้นเลยเงียบลงทั้งที่ตอนจบของหนังทิ้งท้ายไว้แบบต้องมีภาคต่อและในขณะที่แฟนๆหนังรอการมาของภาคสองอย่างไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่สุดเจมส์คาเมรอนผู้ดูแลควบคุมงานสร้างก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่ากำลังมีแผนที่จะสร้าง Alita Battle Angel ภาคต่ออย่างน้อยหนึ่งภาคแน่นอน เอาจริงๆถึงจะไม่ได้ชอบภาคแรกสักเท่าไหร่แต่ผมก็อยากเห็นหนังไซไฟไซเบอร์พังสักเรื่องหนึ่งนั้นมีภาคต่อให้ครบได้ถึงสามภาค Alita Battle Angel ดัดแปลงจากมังงะของยูกิโตะคิชิโร่มีชื่อฉบับแปลเป็นไทยว่าเพชฌฆาตไซบอร์กเรื่องราวเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบหก เมื่อไซบอร์กสาวอลิตาถูกด็อกเตอร์ไดสันอิโดะศัลยแพทย์ไซบอร์กค้นพบและเก็บมาจากกองขยะเขาช่วยซ่อมและสร้างร่างของเธอกลับคืนมาและหลังจากที่อลิตาฟื้นเธอสามารถจำได้เพียงแค่สิ่งเดียวนั่นก็คือทักษะการต่อสู้รูปแบบเฉพาะของดาวอังคารที่หายสาบสูญไปนับร้อยปี จากนั้นครับอลิตาก็กลายเป็นนักล่านักรบที่คอยตามไล่ล่ากำจัดอาชญากรชั่วร้ายแห่งเมืองเศษเหล็กภายใต้นครลอยฟ้าที่ชื่อซาเลม ครับแน่นอนว่าในภาคสองนี้โรซาซาลาซาผู้น่ารักก็กลับมาแสดงเป็นต้นแบบตัวละครอลิตาผ่านเทคโนโลยี Performance Capture ที่สร้างชีวิตของอลิตาขึ้นมาเป็น ซี จี ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากซาลาซาแล้วยังมีข่าวว่านักแสดงดั้งเดิมของอลิตาภาคแรกเกือบทั้งหมดนั้นก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาด้วยเช่นกันครับยกเว้นแค่มาเชอร์ฮาร่าอาลีที่แสดงเป็นเวกเตอร์นะครับที่จะไม่ได้กลับมาในภาคนี้แล้วเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันก็มีโอกาสกลับมาสูงครับในฐานะวายร้ายแฟรนไชส์โนวาคริสตอฟวอลคนนี้ก็ขาดไม่ได้จริงๆเพราะเขาต้องกลับมาในฐานะพ่อของอลิตาเช่นกัน ตัวละครชีเรนของเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่และซาปันของเอสไครสองตัวละครนี้ก็มีโอกาสกลับมาได้อีกเหมือนกันครับ ก็ต้องมาคอยดูความชัดเจนกันอีกที ยังไงก็สร้างแน่นอนถึงจะไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ส่วนผู้กำกับก็จะยังเป็นโรดริเกสคนเดิมกลับมาคุมบังเหียนกำกับภาคที่สอง ครับ ย้อนกลับไปที่คำพูดของเจมส์คาเมรอนที่ว่าจะสร้าง Alita Battle Angel อีกอย่างน้อยหนึ่งภาคนั้น แสดงว่าไซไฟไซเบอร์พังเรื่องนี้ก็น่าจะมีจบถึงไตรภาคนะครับ ครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าตัวหนังจะกลับมาแล้วกลายเป็นมหาไซไฟไซเบอร์พังที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากได้หรือไม่ แม้จะมีเจมส์คาเมรอนควบคุมงานสร้างอยู่ก็เถอะ เรื่อง Visual Effect ผมไม่ห่วง สิ่งที่หวังคือผมอยากให้โรเบิร์ตโรดริเกสช่วยปิดจุดบอดในส่วนของการเดินเรื่อง แล้วเพิ่มความเข้มข้นในส่วนแอคชั่นที่มันดีอยู่แล้วให้สนุกขึ้นไปอีก เพราะนี่คือไซไฟไซเบอร์พังครับ มันต้องไปให้สุดพร้อมกับการเดินเรื่องที่เข้มข้นสะใจ
Uh, Murray, one small thing.
Yeah.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
มาถึงเรื่องสุดท้ายโจ๊กเกอร์ฉบับวาคีนฟินิกซ์ ครับ หลังจากที่โจ๊กเกอร์ภาคแรกขึ้นแท่นกลายเป็นหนังเรท อาร์ เรื่องแรกที่ทำเงินได้ทะลุหลักพันล้านเหรียญ ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ทุกสำนัก แถมยังเป็นสุดยอดหนังในดวงใจของแฟนหนังกว่าค่อนโลก สำหรับผมแล้วโจ๊กเกอร์ สองพันสิบเก้า ได้จบลงไปอย่างสมบูรณ์แล้ว และเจตนารมณ์เดิมมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมีเพียงแค่หนึ่งภาค ในตอนนั้นแม้แต่วาคินฟินิกซ์ก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองครับว่าเขาไม่มีความคิดที่จะกลับมาในหนังโจ๊กเกอร์ภาคที่สอง ส่วนตัวผมเองจริงๆก็ไม่อยากให้มีภาคสองเลยครับในตอนนั้น เพราะหนึ่งเลยกลัวหนังดราม่าขึ้นหิ้งเรื่องนี้เสื่อมความขลังลงไป แต่นั่นก็อาจเป็นแค่ความคิดของคนส่วนน้อยบนโลกใบนี้ครับ เพราะกระแสความต้องการที่จะได้เห็นโจ๊กเกอร์ภาคที่สองนั้นล้นหลามมาก มากขนาดที่ว่าวาคินฟินิกซ์เองก็ยังยอมกลับมาแสดงในหนังเรื่องนี้อีกครั้ง เรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นหลักที่วาคีนกลับมาหรอกครับ ส่วนหนึ่งเขาคงแคร์แฟนหนังของเขาด้วย และที่สำคัญบทภาพยนตร์น่าจะมีส่วนในการตัดสินใจของเขามากที่สุด สำหรับสุดยอดนักแสดงที่ไม่อยากกลับมาต้องมีบทที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแหละครับ ที่ทำให้วาคินฟินิกซ์สามารถกลืนน้ำลายตัวเองได้ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่มากพอครับ ที่ผมจะกลับมาตื่นเต้นกับการมีหนังโจ๊กเกอร์ภาคสอง ซึ่งสำหรับครั้งนี้โจ๊กเกอร์กลับมาในชื่อ Joker Folie à Deux ที่ได้รับเสียงตอบรับและถูกจับตามองทันที หลังจากที่ภาคสองมีกระแสข่าวถูกเผยแพร่ออกมา พร้อมกับข่าวลือในตอนนั้นที่ว่าโคตรศิลปินหญิงระดับโลกอย่างเลดี้กาก้าก็อาจจะปรากฏตัวในบทบาทของฮาร์ลีย์ควินคนรักของโจ๊กเกอร์นั่นยิ่งทำให้เหล่าสาวกแฟนคลับ The Joker ตื่นเต้นเป็นอีกเท่าตัวเลยครับ ครับ แน่นอนครับว่างานนี้ท็อดด์ ฟิลิปผู้กำกับจากภาคแรกก็กลับมาโชว์วิสัยทัศน์ที่มีต่อตัวละครโจ๊กเกอร์อีกครั้ง อยากรู้เหมือนกันว่าผู้กำกับคนนี้จะพาทิศทางของหนังไปในทางไหน จะเลือกเล่าประเด็นอะไร ผมหมายถึงประเด็นอะไรที่มันจะดีไปกว่าการส่งสารอันทรงพลังแบบในภาคแรก ในภาคหนึ่งนี่พูดถึงผลพวงของการถูกกดขี่และเลือกปฏิบัติที่สังคมมีต่อชีวิตคนคนหนึ่งจนเกิดกลายเป็นการตอบสนองในรูปแบบโศกนาฏกรรมและในภาคสองนี้โลกจริงใหม่ที่เราจะได้รับรู้ไปพร้อมกับอาร์เธอร์เฟล็กทั้งในโรงพยาบาลสำหรับนักโทษจิตเวชอาคัมอาไซลัมและนอกโรงพยาบาลนั้นมันจะเป็นยังไงถึงตอนนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับว่ากำลังจะได้เห็นตัวละครที่โด่งดังรองลงมาจากโจ๊กเกอร์เฉพาะในจักรวาลหนังโจ๊กเกอร์นี่นะครับนั่นก็คือฮาร์ลีย์ควินจิตแพทย์สาวที่เกิดตกหลุมรักอาร์เธอร์เฟล็ก ครับตอนฮาร์ลีย์ควินฉบับมาโกร็อบบี้ที่คู่กับโจ๊กเกอร์จาเร็ดเลโตเรายังชอบมากๆนี่เลดี้กาก้ากับวาคินฟินิกเลยนะครับแล้วมันก็จะมาในหนังโจ๊กเกอร์อารมณ์ dark อีกต่างหากคือน่าดูสุดๆนี่ยังไม่รวมถึงที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นหนังเพลงอีกด้วยนะครับแต่ไอ้คำว่าหนังเพลงนี่แหละครับที่ผมสังหรณ์ใจว่ามันจะเป็นหนังที่เลือกเล่าในแบบเรื่องจริงกึ่งจินตนาการเหมือนในภาคแรกแล้วเราก็อาจจะได้รับอารมณ์แบบหนังเพลงแนวระทึกขวัญเพิ่มเข้ามาอีกด้วย เอาจริงๆผมไม่สนใจหรอกครับว่าเขาจะเล่าแบบไหนสิ่งที่ผมสนใจคือ message ของหนังที่ถูกทิ้งไว้ในแต่ละจุดเพื่อให้เราได้กลับมาตีความหลังจากดูจบเหมือนอย่างในภาคแรกอันนี้สิคือการดูหนังที่สนุกของจริงถึงแม้จะรู้อยู่ลึกๆนะครับว่ามันยากมากที่หนังภาคสองจะทำได้ยอดเยี่ยมกว่าภาคแรกแต่ผมก็เชื่อมือท็อดฟิลิปครับว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังและที่สำคัญเลยผมคิดว่านะครับ message ที่เราจะได้รับจากภาคสองนี้มันถูกเฉลยอยู่ในชื่อหนังแล้วครับนั่นก็คือ Joker Folie à Deux โอเคครับโจ๊กเกอร์ภาคสองถ่ายทำเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้วนอกจากอาร์เธอร์เฟล็กฮาร์ลีย์ควินตัวละครสำคัญอย่างโซฟีดูมอนก็จะกลับมามีบทบาทในภาคนี้อีกด้วยน่าสนใจมากว่าเธอจะกลายมาเป็นตัวแปรในมุมมองแบบไหนในภาคนี้สนุกแน่ๆเลยครับ ครับเตรียมพร้อมรับมือความโกลาหลทางสังคมและจิตใจกันอีกครั้งใน Joker Folie à Deux เข้าฉาย สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ในโรงภาพยนตร์ ครับหนังภาคสองของสามเรื่องที่แฟนหนังต่างรอคอยก็ครบแล้วสุดท้ายนี้อยากให้ช่วยกันนึกครับว่ายังมีหนังเรื่องไหนอีกที่กำลังสร้างหรือ confirm แล้วว่าจะสร้างคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเผื่อว่าจะได้หยิบมาพูดถึงในคอนเทนต์ถัดๆไป และเหมือนเดิมครับถ้าคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเราช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุดผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ